สวัสดีครับนะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้มาเป็นลายเซ็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็น น่าจะปัจจุบันน่าจะเป็นอดีตของนักเตะแมนยูแล้วเนาะนะครับ นี่นะฮะ Zidane Iqbal นะครับนี่ ใบลายเซ็นสีน้ำเงินวิ่งวับตัดกระแดงสวยสดงดงาม มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับนะ เป็นดาวรุ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่ปี RC ของเขานะฮะใบนี้นะ แต่เป็นอีกหนึ่งใบที่ ถือว่าเป็นลายเซ็นของนักเตะคนนี้นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะเปรี้ยงป้าง ปัจจุบันย้ายไปอยู่น่าจะอูเทคไหมสำหรับ ในลีกของ เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับ F Division นะครับ ก็รู้นาวนะครับว่าน้องอาจจะแบบไปแจ้งเกิดจากที่นู่นแล้วก็อาจจะย้ายกลับมา หรืออาจจะมีทีมใหญ่ๆสนใจเนาะนะครับเพราะตั้งแต่อายุเพิ่ง 20 ปีเองมั้ง นะครับสำหรับใบนี้ก็เป็นใบรันนะฮะทับ 99 เนาะ39/99 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ สวยงามนะครับนะ นี่นะเป็นใบรันเนาะอันนี้คือเป็นใบรันนะครับ นี่นะสำหรับการ์ดลายเซ็นใบนี้นะครับ สิ่งที่อีกอย่างที่ผมชอบมันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มันตัดกับสีแดงอะ่ะ แล้วมันเล่นกับไฟสวยเนาะแล้วก็ นักเตะเซ็นแบบ ถือว่าเซ็นได้คมนะ เซ็นได้ดีไม่หลุดกรอบนะครับนะเซ็นได้แบบ สวยเลยนะครับนะ นี่นะครับใบลายเซ็นนะ Zidane Iqbal นะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ๋อปัจจุบันนี้น่าจะไม่ใช่เนาะ <laughs> นะครับในชุดของแมนยูนะครับนะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ไว้ผมจะมารีวิวการ์ดนักฟุตบอลใบใหม่นะครับ ว่าจะเป็นใครเป็นนักเตะคนไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ